แทบจะไม่เคยมีคนไทยคนไหนได้นั่งตรงนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นประสบการณ์สุดพิเศษเลย เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน
อ๋อตอนนี้เริ่มหมุนแล้วนะครับ
และคันนี้นะครับคือ BYD YANGWANG ยู แปด นะครับ คันนี้เป็น Luxury เอส ยู วี ของทาง BYD นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่มางาน Motor Expo นะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับที่บูธของ BYD นะครับ คันนี้ Yangwang ยู แปด นะครับ ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะ ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่เขายกคันนี้เนี่ยบินข้ามน้ำข้ามทะเลและมาแสดงอยู่ที่บูธของทาง BYD ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นด้านหน้านะครับที่ความ Luxury นะครับ ตรงนี้จะมีความระยิบระยับทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครถามว่าราคาค่าตัวคันนี้เท่าไหร่นะฮะ ในไทยเนี่ยราคายังไม่ชัดเจนนะ แต่ถ้าเราคูณราคาจากจีนมาจะอยู่ที่ราวๆ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะที่จะเป็นเจ้าของคันนี้ กล้องมากมายเต็มไปหมด ตรงนี้เรดาร์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม สี่ และตรงนี้เป็นกล้องนะ อันนี้เป็นระบบอัจฉริยะนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเรดาร์ในการควบคุม จะสอดรับกับตำแหน่งของทั้งสามตัวนะฮะที่อยู่บนกระจกที่ด้านบนนะครับ แต่ไฮไลท์ไม่ใช่แค่การดูข้างนอกนะ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ วันนี้ผมได้รับสิทธิ์ที่เป็น Exclusive มากๆสำหรับสื่อมวลชนไทยนะครับ ที่จะได้ชมเจ้าคันนี้นะครับ เปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยนะฮะมีบันไดเลื่อนออกมารับผมเลยนะก้าวขึ้นรถแบบนี้นะครับ โอ้โห ด้วยรูปแบบของเขานะครับ ความเป็น Luxury ของเขาเนี่ยเข้ามาปุ๊บ เราจะได้กลิ่นอายของความเป็นหนังอยู่อ่อนๆ เป็นกลิ่นที่ให้กลิ่นอ่อนๆนะอย่างเงี้ย อันเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นตัวหนังนะฮะ แต่ว่าถ้าด้านที่อยู่ข้างบนนะฮะ ตรงหลังคาอันเนี้ยจะเป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆผมได้นั่งคันนี้แล้วนะที่ Headquarter ของทาง BYD แต่ว่าการมานั่งที่ไทยครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ Exclusive มากๆนะครับ ตัวนี้หน้าจอที่เราเห็นอยู่นะฮะของทาง Yangwang ยู แปด นะครับ ทั้งคันของเขาเนี่ยมีทั้งหมด ห้า จอด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่ด้านหน้าจะมีด้วยกัน สาม จอนะครับ คือในตำแหน่งของคนขับขี่ จอกลางแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตำแหน่งของแอร์นะครับ ด้านหน้ามีด้วยกัน ห้า ตัวด้วยกันนะฮะ ก็คือฝั่งซ้ายตรงกลาง สาม ตัว แล้วก็ฝั่งขวาอีก หนึ่ง ตัวนะครับความรู้สึกที่ได้นั่งเจ้า Yangwang ยู แปด นะครับ ด้วยความที่เป็นรถไซส์ใหญ่นะ บางคนเทียบกับเขาว่ามันจะคล้ายๆกับตัว Defender นะฮะ แต่พอมานั่งปุ๊บเนี่ยด้วยการที่เขาออกแบบให้ทุกอย่างมันดูกระชับกับคนขับนะ เป็นรถไซส์ใหญ่ที่นั่งแล้วรู้สึกว่ามันกระชับ มันจะไม่ใช่รถไซส์ใหญ่ที่เรานั่งแล้วรู้สึกเป็นทรง boxy นะฮะ ที่มันใหญ่แล้วเราแบบวงเวงวงเวงนะครับ แต่เนี้ยนั่งแล้วรู้สึกว่ากระชับนะ และที่สำคัญด้วยไซส์ผมที่เป็นคนตัวไม่ใหญ่มากนะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ย พอได้ขับรถใหญ่เนี่ยเหมือนแบบเราฮึกเหิมขึ้นนะ ตัวมันจะใหญ่ๆขึ้นนะครับ เปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ยสบายมาก มาดูแผงตรงกลางกันดีกว่าครับ ในส่วนตรงกลางนี้นะ อันนี้เป็น wireless charger อ่า wireless charger นะครับสองตำแหน่งด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะและตรงนี้ใช้สวิตช์การปรับโหมดต่างๆ ตรงนี้ไม่ใช่สวิตช์แอร์นะครับ อันนี้คือสวิตช์การควบคุมของตัวรถนะว่าเราจะปรับ ให้ขับในรูปแบบไหนขับหน้าขับหลังขับสี่นะเพราะอย่าลืมว่าเจ้า Yangwang ยู แปด เนี่ยเป็น เอส ยู วี ที่แยก การขับขี่ไปที่มอเตอร์ของแต่ละล้อนะครับ ไปดูด้านหลังกันดีกว่าฮะด้านหลังเนี่ยสวิตช์ของเขาจริงๆสามารถปรับเอนปรับนอนได้อีกเยอะเลยด้านข้างตรงนี้มีแอร์เพิ่มเติมมาอีกจุดหนึ่งนะฮะเช่นเดียวกันนะในฝั่งของผู้โดยสารที่นั่งด้านขวานะครับก็จะมีช่องแอร์ทุกทีเราจะมีแค่ช่องแอร์หลังที่เป็นตรงกลางนะแต่ด้วยรถราคานี้มีแอร์หลังทางฝั่งขวามาด้วยขอบประตูนะฮะมีลำโพงนะครับมีลำโพง ถึงสี่จุดด้วยกันนะคือด้านบนด้านกลางแล้วก็ด้านล่างนะมีสวิตช์เปิดปิด กระจกด้านกระจกข้างที่อยู่อยู่ตรงขอบประตูเช่นเดิมนะครับส่วนด้านในนะฮะก็ให้ความรู้สึกนั่งสบาย legroom เหลือ headroom เหลือนะเหลือๆเลยนะฮะจากตรงนี้อ่ะลองปิดกันดู นะครับ ตรงนี้มีจอแยกทั้งสองเบาะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะส่วนตำแหน่งนี้ เอ่อนี่ก็เป็นที่เก็บเอกสารนะครับทุกที่เราจะเห็นเป็นทรงที่มันเป็นกระเป๋าใช่ไหมแต่อันนี้เขาใช้เป็นแบบ เอ่อเป็นแบบหนีบ อย่างนี้เป็นแบบหนีบเลยนะเพราะนั้นก็เหมาะสำหรับที่จะเหน็บกระเป๋าหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า iPad เล็กๆนะก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องเป็นกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าก็จะดูแบบเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างซ้ำๆกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นด้านหลังของเจ้าตัวอย่างหวางนะฮะตรงกลางเปิดได้ไหมได้อยู่แล้วนะฮะเปิดเลย เปิดมาอ่ะตรงนี้เป็น soft ด้วยนะเป็น soft ด้วยนะครับ อ่ะเปิดตรงนี้ได้อีก มีอะไรบ้างตรงนี้มีจงมีจอนะฮะ อ่าเปิดได้ไหมกดได้ไหมอ่ะไม่ขึ้นนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเขาแตกป่ะ <laughs> นะเขาดูแบบนี้นะตรงนี้มีจอนะเข้าใจว่าสวิตช์จอตรงนี้น่าจะสามารถปรับพวกเบาะพวกแอร์ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเราซื้อรถคันละห้าล้านห้าเนี่ยเอื้อมไปมันอาจจะเมื่อยกดตรงนี้เอาเลยนะน่าจะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับที่วางแก้วมีไหม ที่วางแก้วน่าจะมีซ่อนอยู่นะแค่ตอนนี้เราหามันไม่เจอนะฮะ อ่าตรงนี้มีช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับทั้ง ยู เอส บี ปกติ Type A นะแล้วก็ตัว ยู เอส บี C ที่เป็นชาร์จด่วนนะครับก็สามารถใส่จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับอ่า ปึ๊บไปดูท้ายรถกันต่อเลยนะฮะ อ่ะลงรถยังไงก่อนตอนนี้ นี่ <laughs> สวิตช์อยู่ด้านข้างนะฮะสำหรับการออกจากประตูรถนะฮะนะไฟฟ้าไหมไม่ไฟฟ้านะต้องเปิดมือเองนะครับปึ๊บ Yangwang ยู แปด นะครับ นี่ด้านหลังนะครับใส่สัมภาระได้ อืมตอนแรกผมจะใช้คำว่ากว้างขวางนะแต่อันนี้มันก็เป็นทรงแบบกล่องๆนะครับซึ่งสำหรับผมซึ่งคิดว่าถ้าเราจะใส่ถุงกอล์ฟแบบรถสมัยก่อนที่ท้ายกว้างๆนะฮะแล้ววางไปตรงๆแนวนอนเลยเนี่ยอาจจะไม่ฟิตเท่าไหร่นะฮะอาจจะต้องเป็นลักษณะของการวางทะแยงนะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่ารถคันนี้อย่างที่บอกเป็นทั้งระบบที่เป็นมอเตอร์แยกสี่ตัวต้องแบกน้ำหนักของแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ต้องแบกตัวถังน้ำมันด้วยนะเพราะฉะนั้นการดีไซน์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างจำกัดนะหรือว่าคงไม่มีใครเอาถุงกอล์ฟไปตีกอล์ฟในทะเลทรายหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะมีช่องชาร์จสิบสองโวลต์นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับมาให้สำหรับปลั๊กไฟแล้วก็ถ้าไม่สะดวกเป็นช่องแบบนั้นนะฮะตรงนี้ครับก็มีปลั๊กเลยเสียบเอาเลยนะฮะ อ่าจ่ายไฟได้นะจ่ายไฟออกจากตัวรถได้นะครับส่วนสวิตช์ในการพับเบาะเนี่ยผมว่า มันต้องมีอย่างแน่นอนฮะปึ๊บ อ่าอันนี้เป็นอะไรปึ๊บอันนี้เป็นพับเบาะด้านหน้า อ่านี่ พับไปอย่างนี้เลย นะฮะ อ่า ปึ๊บ ฝั่งซ้ายบ้างฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไปไหม เอ๊เดี๋ยวหาก่อนนะฝั่งซ้ายไปแล้วนี่นะครับ นี่คือการพับเบาะของเขานะฮะที่เราไม่ต้อง เดินข้ามไปที่เบาะด้านหลังแล้วก็ดึงสลักนะอันนี้ก็ใช้วิธีสวิตช์เอาเลยนะฮะแน่ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยมันเป็นรางน้ำอีก นะฮะเป็นรางน้ำนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยที่จีนเขาเคลมว่าสามารถลุยน้ำได้ครึ่งคัน ลุยที่นี้นี่ไม่ใช่น้ำท่วมแบบบ้านเรานะฮะลงไปว่ายน้ำเลยนะลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบเลยตามชุดโฆษณาของเขานะถ้าฝนตกนี่ก็จะเป็นรางระบายน้ำนะให้น้ำไหลออกจากตรงนี้ได้ นะครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นประสบการณ์พิเศษเลยนะครับ ที่ทางเรเว่ได้ประสานกับทาง บี วาย ดี นะครับ ให้ผมได้มาลองนั่ง Yangwang ยู แปด หรือ Yangwang ยู แปด นะครับ ซึ่งในงานนี้เขาจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศาโชว์นะ ผมก็จะได้นั่งตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นประสบการณ์สุดพิเศษเลย เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ และในมุมนี้นะครับ เราก็จะได้เห็น หน้าจอในฝั่งของคนนั่งด้วยนะฮะที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยได้สตาร์ทอยู่บนรถคันนี้มาก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอกลางนะครับ แล้วก็มิสเตอร์โคนันนะครับ เป็นคนขับนะครับ อ๋อ ตอนนี้เริ่มหมุนแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะ ระหว่างนี้พวงมาลัยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยมือได้เลย ล้อจะหมุนของเขาเองนะครับ ล้อจะหมุนของเขาเองนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ นี่ดูตำแหน่งมือนะครับ ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้รถหมุนอยู่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่า ความรู้สึกก็คือล้อเขาจะปั่นไปตามปกติเลยนะครับ อ่า หมุนด้านขวาล้อด้านซ้ายก็จะหมุนไปข้างหน้า ส่วนล้อด้านขวาทั้งหน้าและหลังก็จะหมุนถอยหลังนะฮะ นี่หมุนเลยนะครับ กดหยุดเป็นอันเสร็จสิ้น โอเค
นะครับอย่างที่บอกนะถ้าเกิดใครมางาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับ
จากสามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงสิบแปดนาที
บูธที่ห้ามพลาดเลยคือ บี วาย ดีนะ
ด้วยดีไซน์ภายนอกแบบ Ladder Frame
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เห็นง่ายๆนะ ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ
ด้านหน้าออกแบบให้มีมิติที่เท่ากับเม็ดไฟแอล
ยากมากกว่าที่บีวายดีที่จีนเนี่ยเขาอยากจะให้เราได้ดูเทคโนโลยีที่เรียกว่า
อีดี มิติรถยาวเก้ามิลลิเมตร
Turn สามหกศูนย์
ระยะ